ฮัวอยู่ห่าวทำไมเจ้าถึงปลุกความทรงจำที่เจ็บปวดที่สุดในส่วนลึกของหัวใจข้าขึ้นมาในตอนที่ เก้าสิบเจ็ด ของสำนักถังเลิศภพจบแดน ถังซานมาที่หุบเขาแห่งความรักและเริ่มทดสอบฮัวอยู่ห่าวความทรงจำของเจียงหนานหนานถูกปลุกขึ้นมาเมื่อเจ็ดประหลาดแห่งซือไหลเคอร์และทุกคนเข้าไปในหุบเขาแห่งความรักทุกคนก็เริ่มทำการทดสอบของเทพเจ้าแห่งความรักหลังจากที่เทพเจ้าแห่งความรักถูกแทงข้างหลังโดยคนรักของเธอและล้มลงกับพื้นความรักของเจ็ดประหลาดแห่งซือไหลเคอร์ก็ถูกสร้างขึ้นในหุบเขาแห่งความรักความโกรธที่ล้นหลามหลังจากการตายของเทพเจ้าแห่งความรักได้บิดเบือนความเป็นเทพของเธอและในที่สุดเธอก็เสื่อมถอยไปเป็นเทพชั่วร้ายดังนั้นใครก็ตามที่เข้าไปในหุบเขาแห่งความรักและความรักของพวกเขาจะต้องผ่านการทดสอบเจ็ดประหลาดซือไหลเคอร์ที่เข้ามาในสถานที่แห่งนี้ต้องผ่านการทดสอบของเทพเจ้าแห่งความรักเสียก่อนจึงจะหลบหนีได้หลังจากที่ทุกคนผ่านการทดสอบสองครั้งแรกแล้วราชาเทพถังซานแห่งอาณาจักรศักดิ์ก็มาถึงและถังซานก็ใช้โอกาสนี้เพื่อทดสอบว่าที่ลูกเขยด้วยตัวเองถังซานปรากฏตัวต่อหน้าฮัวอยู่ห่าวเมื่อฮัวอยู่ห่าวเข้าสู่การทดสอบระดับที่สามถังซานนั่งอยู่บนสะพานริมทะเลและจู่ๆก็เรียกชื่อของฮัวอยู่ห่าวออกมาฮัวอยู่ห่าวตกตะลึงกับเสียงเรียกของบุคคลที่อยู่ตรงหน้าเขาเขาไม่รู้ว่าบุคคลนี้เป็นใครเมื่อเผชิญหน้ากับชายลึกลับคนนี้ฮัวอยู่ห่าวถามเขาว่าเขาเป็นใครเขาคือผู้ทดสอบระดับที่สามหรือไม่แต่บุคคลที่อยู่ตรงหน้าเขาไม่พูดอะไรเลยฮัวอยู่ห่าวใช้การตรวจจับทางจิตโดยไม่รู้ตัวแต่เขาก็ประหลาดใจที่พบว่าอีกฝ่ายนั้นมองไม่เห็นเป็นเหมือนอากาศนี่เป็นครั้งแรกที่เขาเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้ตั้งแต่ที่เขาได้รับความสามารถในการตรวจจับทางจิตฮัวอยู่ห่าวจึงเปิดดวงตาแห่งโชคชะตาและพยายามจัดการกับศัตรูที่แข็งแกร่งที่ไม่รู้จักในสภาพที่ดีที่สุดในขณะนี้ถังซานบอกกับฮัวอยู่ห่าวว่าหากเขาต้องการทำการทดสอบในระดับที่สามเขาจะต้องเอาชนะความสามารถของตัวเองก่อนฮัวอยู่ห่าวไม่ได้พูดอะไรมากเกี่ยวกับเหตุผลทางกายภาพแต่เขายังคงสงสัยว่าการต่อสู้ครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการทดสอบหรือไม่ถังซานเพิกเฉยต่อฮัวอยู่ห่าวและโจมตีฮัวอยู่ห่าวทันทีแสงสีน้ำเงินทองพุ่งเข้าหาฮัวอยู่ห่าวในทันทีฮัวอยู่ห่าวรู้สึกว่าไม่มีพลังที่จะเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่เหมือนอากาศนี้ฮัวอยู่ห่าวไม่รู้ว่าจะต่อต้านอย่างไรแต่ก่อนที่ฮัวอยู่ห่าวจะเข้าใจได้ฝ่ามือของถังซานก็ตกลงไปแล้วรัศมีอันน่าสะพรึงกลัวที่แทงทะลุกระดูกก็ปะทุออกมาจากอกของฮัวอยู่ห่าวทันใดนั้นร่างกายของฮัวอยู่ห่าวก็แตกสลายและกระดูกของเขาก็กลายเป็นเถ้าถ่านจากนั้นเขาก็ทำให้ฮัวอยู่ห่าวฟื้นขึ้นมาและถูกทุบตีจนกลายเป็นเถ้าถ่านอีกครั้งฮัวอยู่ห่าวเคยประสบกับประสบการณ์ชีวิตและความตายมานับไม่ถ้วนแม้แต่หนิงหรงหรงก็ทนไม่ได้แต่ถังซานกล่าวว่าการทดสอบเหล่านี้ไม่เพียงพอฮัวอยู่ห่าวไม่เพียงแต่เป็นลูกเขยในอนาคตของเขาเท่านั้นแต่ยังเป็นทายาทของเขาด้วยในอนาคตถังซานต้องการฝึกฝนทักษะของเขาที่นี่ นอกจากฮัวยูหาวแล้วฮัวยูหาวยังปรากฏตัวในตัวอย่างการทดสอบครั้งที่สามของเจียงหนานหนานด้วย ระหว่างการทดสอบ เจียงหนานหนานนึกถึงความทรงจำที่เจ็บปวดที่สุด เป็นวันเกิดอายุครบ สิบห้า ปีของซูซานซือ เนื่องจากซูซานซือต้องการปลุกวิญญาณซวนวู เขาจึงต้องจัดพิธีพิเศษกับผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงคนนี้คือเจียงหนานหนาน เจียงหนานหนานต้องการรักษาโรคนี้ให้แม่ของเขา เขาตกลงที่จะจัดพิธีกับซูซานซือเท่านั้น และเพราะพิธีนี้เอง เจียงหนานหนานจึงกลายเป็นเงาของซูซานซือเมื่อเธอได้พบกับซูซานซือในเวลาต่อมา เธอรู้สึกขยะแขยงซูซานซือ ในช่วงเวลานี้ระหว่างการทดสอบของเจียงหนาน ฉากเหล่านี้ก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ซึ่งทำให้เจียงหนานทรุดตัวลงชั่วขณะ อย่างไรก็ตามในท้ายที่สุดหลังจากผ่านการทดสอบนี้แล้ว เจียงหนานก็ยอมรับซูซานซืออย่างเต็มที่ และในที่สุดทั้งสองก็ได้อยู่ด้วยกัน